มาเลยค่ะก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาทำมือร้านนี้เด็ดมาก
เด็ด
ตรงที่นอกจากลูกชิ้นปลาแท้ๆทำเองแล้วยังเพิ่มเสน่ห์ด้วยเครื่องในหมูทั้งกระเพาะหมูและไส้อ่อนร้านนี้ชื่อเจ๊เฮียงลูกชิ้นปลาตลาดโบ๊เบ๊เปิดมากว่า
ทั้ง ร้าน
70 ปีเป็นรุ่นที่ 3 แล้วค่ะ ร้านอื่นๆก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาก็จะมีเกี๊ยวปลา มีลูกชิ้นกุ้ง แต่ที่นี่ไม่เหมือนใครเพราะเขาใส่เครื่องในไส้หมูกระเพาะหมูที่ล้างและต้มมาอย่างดีมี
มี
10 ให้ 10 เต็มวัตถุดิบโฮมเมดทั้งลูกชิ้นปลาปั้นเองลวกเองที่สำคัญตั้งหม้อน้ำซุปบนเตาถ่าน
ค่ะ
โอ้โห คลาสสิกมาก
ที่เด็ดน้ำซุปร้านนี้ได้ทั้งแบบซุปปลาเผ็ดร้อนพริกไทยจากน้ำต้มเครื่องในคล้ายๆซุปก๋วยจั๊บไม่เหมือนที่ไหนจริงๆค่ะ
และ มาดามตวงเปิดด้วยกระเพาะหมูก่อนเลยค่ะ กระเพาะหมูสะอาดนุ่มไม่เหนียวและหอมพริกไทยมีความเค็มอยู่ในตัวค่ะ ไส้หมูก็อร่อยเคี่ยวมันนุ่มเคี้ยวง่ายไม่เหม็นคาว แล้วก็ชิ้นโตโต
อันนี้คือเด็ดมาก
กระเพาะหมูส่วนปลายต้องเป็นส่วนปลายด้วยนะคะ เพราะเป็นส่วนที่อร่อยที่สุดภาษาจีนเรียกว่าโตเจียม โตคือท้องเจียมคือส่วนแหลมๆเวลาที่ทำที่บ้านมาดามตวงชอบแอบหั่นส่วนนี้มากินก่อนโดยที่ไม่ต้องให้คนอื่นกินละค่ะ มันมีเนื้อหนามากกว่าส่วนของกลางกระเพาะลองดูนะคะ ในส่วนของลูกชิ้นปลาเป็นอีกร้านที่ทำลูกชิ้นปลาเองแบบแท้ๆลูกโตมีความเหนียวนุ่มเด้งแบบปลอดสารจริงๆค่ะ แอบเห็นเฮียตักน้ำต้มเครื่องในผสมกับน้ำซุปปลาประมาณ 20-80 ค่ะ ให้ทำออกมาเป็นน้ำต้มที่มีความเผ็ดร้อนพริกไทยค่ะ ไม่เคยเห็นร้านไหนทำแบบนี้มาก่อน
ใส่ใจอนามัยของครอบครัวที่คุณรักล้างผักและผลไม้ด้วยคิงเซล่าเวกาอย่างมาดามตวงสิคะ
เกี๊ยมอีเป็นอีกหนึ่งเมนูที่คนจีนชอบ เส้นลื่นๆ นุ่มๆ เด้งๆ นิดๆ ใช้น้ำซุปเครื่องในผสมซุปปลาเช่นกันค่ะ บอกเลยว่าเชงเชงเผ็ดพริกไทยหอมชอบมากๆค่ะ ปิดท้ายด้วยเส้นบะหมี่เป๊าะบางคนบอกว่าจิ๊กโฉ่วหรือน้ำส้มแบบจีนต้องใส่กับเส้นบะหมี่ธรรมดา แต่มาดามตวงว่าแล้วแต่ความชอบเลยค่ะ ถ้าใส่เส้นบะหมี่เป๊าะเนี่ยตัวเส้นบะหมี่มันจะมีพื้นที่มันเป็นเส้นแบนจะดูดซับจิ๊กโฉ่วมากกว่า ส่วนตัวชอบแบบนี้ละค่ะ เส้นบะหมี่เป๊าะกรึบกรึบเด้งเด้งหอมไข่จากที่นั่งสังเกตดูแล้ว เส้นนี้ขายดีที่สุดค่ะ ถ้าอยากมากินลูกชิ้นปลาแท้ๆปั้นมือทำมือ handmade ใส่เครื่องในอร่อยอร่อยไส้หมูกระเพาะหมูต้องเป็นส่วนปลายด้วยนะคะ แอบกระซิบ2ตัวนี้เด็ดมากไม่แพ้ความอร่อยของลูกชิ้นปลาเลย คล้ายๆกับลูกชิ้นปลาผสมกับก๋วยจั๊บค่ะพิกัดตลาดโบเบ4จอดรถทิ้งไว้โบเบ3แล้วก็เดินมาบอกเลยว่าคุ้มค่ากับการเดินทางแน่นอน ร้านปิดวันอาทิตย์ส่วนวันอื่นเปิดตั้งแต่ 11 โมงถึง 5 โมงเย็นเป็นตำนานขนาดนี้เปิดมา 70 ปีขนาดนี้ อร่อยขนาดนี้ต้องมาที่ร้านเจ๊เฮียงก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาค่ะ